โอ้ยอยู่นะ โอ้บาดนี้บ่โดดอ่ะ โอ้ โอ้ครับ โดดโดดโดดโอ้ ครับ บาดนี้บ่ออกจากตัวครับ ได้สู้ตัว ครับ โอ้ได้ปลาตะเพียน สองตัวครับ เออพุ่นครับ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 โอ้พุ่นนะ ยางจังเลยครับบาดนี้ โอ้ยพุ่นครับ สวดสัตว์สวดสัตว์
เลิกงานยามแลง ตะเว็นแดงลับลงตึกสูง ใจลอยอยู่ในเมืองกรุง ไปถึงทิวทุ่งท้อง
สวัสดีครับพบกับผมเป๊กอิสานในต่อยนะครับ
นา
มื้อนี้มาเบิ่งน้ำมอกันอีกคือเก่านะครับผม น้ำมอออกแกงนะครับเนาะ มาลุ้นมารอชมเบิ่งนำกันนะครับว่าสิเป็นจั่งใดเนาะนักยกสะดุ้งก็มีบ่หลายนะครับผม ก็ ไปนำ ป่าอ้อยป่าหญ้านะครับ น้ำก็บ่รู้ว่ามันขึ้นมันลงนะครับแต่ว่ามันขึ้นจากมื้อวานนี้หลายเติบอยู่ เออมาดูครับ ปลาตะเพียน ตัวงามเลยครับคาอยู่เทิงๆ โอ้ตอนเช้านี้ปลาก็ทรงถูกอยู่นะครับ โอ้ ผมครับ เป็นปลาสร้อยนะครับ สิเป็นปลาสร้อยพองอะไรครับที่มันบืนขึ้นมา เบิ่งกันดีครับ โดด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  โอ้โหครับ <coughs> ปลามันก็ถืกในช่วงเช้าๆนะครับกับช่วงหัวค่ำเนาะ ปลายามนี้นะครับ อาจสิบ่ถืกเบิดมื้อ โดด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  เอา ยังอยู่สองตัวนะครับโดดออก ไปเกือบมันเบิดนะครับ น้ำแห้งนะครับยกยากไอ้สะดุ้งมันไหลไปนำน้ำนะครับ โดดบ่โดดโดดอุ้ยนะครับ บาดนี้บ่ออกนะครับได้เต็มสะดุ้งอาญะ ทั้งปลาตะเพียน น้ำมอเดี๋ยวนี้ก็ออกแก่งหลายจุดแล้วครับผม เมื่อวานนี้ก็บ่หลายปานใดเนาะ ช่วง เมื่อวานนี้มันออกแก่งใหม่ๆนะครับ อุปกรณ์ในการ ดักของเพิ่นก็อาจสิบ่ทันได้พร้อมปานใดนะครับ น้ำมาใหม่เนาะเพิ่นก็บ่ทันได้เตรียมโอ้พู้นครับ ปะโถปะโถปะโถ เต้นซวนซานซวนซานออก กล้องอาจสิส่ายจักหน่อยนะครับผมบ่ได้เอาขากล้องมา ว่าออกมาเบิ่ง สถานการณ์น้ำซื่อๆว่าเป็นจั่งใด ได้พกกล้องมานำนะครับแต่ว่าก็ ปลาเอ้าก็ได้ถ่ายนะครับ เบิ่งนำกันอีกครับเป็นจั่งใดครับ โอ้ย เต้นแต่ว่าบ่หลายครับ
โอ้ยยกเร็วๆนะมาอย่างเนาะ ฮะ ลงอยู่บ่ทันได้เวลา <laughs> ตา บ่ทันได้แล้วโอ้ย
เออนี่ครับ
เล่นคนเดียว
น้ำปลานี่บ่โดดปานใดเนาะ
เล่นอยู่ <laughs> งานได้ไปอย่างยาว
อุปกรณ์นะ ตักปลาเพิ่นก็ได้อันนี้นะครับเพิ่นก็ค่อยหยิบใส่ ให้กำเอา เอาเป็นใด
ป้าได้อยู่เท่าน่ะ
พู้นนะครับ
โอ้นี่เป็นที่ซ้อมเหมือนกัน มันที่ท่านได้สวยนะ
วันนี้ได้3ตัวนะครับ
ตรงนั้นน่ะคือทำไม
น้ำเริ่มแห้งไปเรื่อยนะครับ เพิ่นว่ามันขึ้นอยู่ว่าซั่น จั่งใดก็ลุ้นไปนำกันนี่แหละครั้บ
โอ เขาจีหรือเปล่าน่ะ
บรรยากาศมื้อนี้ก็เป็นบ่อึมครึมปานใดนะครับ ตาม มื้อนี้ก็ฝนบ่ได้ตก ตั้งแต่มื้อวานนี้นะครับ มื้อวาน ช่วงหัวค่ำก็บ่ตกแล้วนะครับเนาะ
นี่ยาวอ่ะเจ้า ขายฝา
ก็อยากให้มันแห้งไปจัก 3-4 มื้ออยู่ครับ ฝนก็ได้ ฝนดีคัก ข้าวก็สิบ่เกิดแล้วครับ โอ้ ครับ โดดครับ โดดครับ คันโดด คันบ่โดดออกนี่ได้หลายอยู่ครับผม ปลากระโตพองามๆนี่ครับ 2 เซน 5 3 เซน โอ้ โดด โอ้ ตัวใหญ่โดดออกครับ ตัวบักใหญ่เลยครับ โดดออก สิแม่นปลา ไอ้อีแป้งครับ ปลาอีแป้งหรือปลาตะเพียนนี่ครับ โดดโดดโดดโอ้ครับ บาดนี้บ่ออกจากตัวครับ ได้สู่ตัว อืมอืมอืม โอ้ครับ ถืกซุบาทนะครับ อย่างน้อยก็บาทละตัวหรือสองตัวนะครับ แทบจะบ่ฟ้าว โอ้ โอ้ครับ เต้นอยู่ผากๆนะครับ เพิ่นครับ ได้ปลาแป้ง ไปแป้งน้อยนะครับ ตัวบ่ใหญ่ปานใด ปีนี้ยัง บ่เห็นปลาสลิดนะครับถูกเนาะ น้ำมอปกติมันมีปลาสลิดนะครับเนาะ อันนี้บ่เห็นถูก ครับ โอ้ได้ปลาตะเพียน สองตัวครับ ในช่วงเช้าๆจั่งซี้นะครับ ปลาก็ถูกดีนะครับแต่ก็มาลุ้นเบิ่งนำกันนะครับว่า เบิดมื้อมันสิถูกบ่นะครับนี่ล่ะช่วงสายจักหน่อยนี่ล่ะ ถ้าลุ้นเบิ่งนำกันนะครับ ถ้าสายจักหน่อยนี่ยังถูกอยู่ก็ แสดงว่าปลามันน่าสิถูกเบิดมื้อนะครับ โอ้พู้นครับ อาจสิได้บาทละบ่หลายนะครับบ่แบบหวือหวาหวือหวาปานใดแต่ว่าบาทละสี่ห้าตัวนี่ก็ได้เรื่อยเรื่อยนี่ก็ ถือว่าถูกดีอยู่นะครับ บาดนี้เป็นจั่งใด โอ้ย ของ บาดนี้ ของนะครับ มันของปลาเละออก โดดโดดโดด นี่เก็บมันออกนะครับ ครับ มาอีกแล้วครับปลาตะเพียน
อ้าวจองมาไกลก็ได้ตัวเดียวเนี่ย เอาแม่
บ่ครับบ่ เลิกละแล้ว
แล้ว บ่น้ำมันลากละแม่ เพี่ยเพี่ยไม่คอยหรอก
น้ำมันขึ้น น้ำไม่น้ำ
ไว้ลงต้านต้าน
มาคนเนี่ยจะลงมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
วนมันลงมาได้แม่มึงต้องไปลากไม้ไผ่ออกไปก่อน
ห้องไหน
ครับได้
แม่
ปลาตะเพียนนี่ก็
ญาติมองได้ปะเนี่ย
ทางปะเนี่ยตัด เป็นทางสำคัญที่ว่าแล้ว
เอายาลีเต็มคลองแล้ว เออ
ครับ เริ่มถือปลาใหญ่ปลาอีแป้งนะครับ ปลาอีแป้งปลาตะเพียน
แป้งจอยไม่ตีแปง
ขึ้นยากมันเพิ่นอยู่ ที่เดียวปลากระบ้านยาก สายไผ่ขาดเลยเด้อ
โอ้ยเรามีผัวมาหับอยู่
เ
น้ำไหลแห้งละติยาว โอ้
น้ำขึ้นอีกว่าซั่นครับ เรื่อยๆแต่ว่าน้ำพองก็เริ่ม
จ้า
บกลงแน่แล้วนะครับ
ไอ้ชื่อเพจว่าอย่างก็
อีสานอ้อยต้อยครับ
อีสานอ้อยต้อย
โอ้ยมึงครับ มาเรื่อยๆนะครับเนาะ เพิ่นก็หาไปเรื่อยเนาะมันบ่ถืกก็ได้ เออพุ่นครับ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 โอ้ยพุ่นน่ะ ยางจังเลยครับบัดนี้ โอ้ย พู้นครับ ซวดซาดซวดซาด ถืกก็มีแต่ปลาสร้อยปลาอีแป้งปลาตะเพียนนะครับ แต่ว่าปลาแนวอื่นน่ะบ่ค่อยถืกปานใดนะครับเนาะ ปกติน้ำมอมันก็มีปลาสลิดปลาข่อน้อยนะครับ พวกปลานำไร่นำนาจั่งซี้นะครับ ที่ถืกหลาย อันนี้บ่ค่อยถืกปานใด โอ
ฮ้อดมื้อผ้าป่าตรุษจีนพู้นเด้อสิเมือบ้านเฮา
ย พู้นครับ โอ้บาดนี้บ่โดดอะ
พร้อมหน้ากันอยู่พาข้าว มีสุขมีเศร้าเล่าสู่กันฟัง